รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางเรวดี โรจน์ประโคน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิตวิชาเอกการศึกษานอกระบบ จากสถาบันราชภัฏเชียงราย ระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิตวิชาเอก แขนงวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจจากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิตวิชาเอกหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ครุศาสตรมหาบัณฑิตวิชาเอก บริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่โรงเรียนบ้านทุ่งยางหัวฝายวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต หนึ่ง ปัจจุบันนางเรวดี โรจน์ประโคน ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดู่สหราษฎร์พัฒนาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาและจัดทำหลักสูตรการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ และหลักสูตรงานอาชีพ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาผู้เรียนและท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เกี่ยวข้องใช้หลักสูตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ และสภาพที่พึงประสงค์ เพื่อจัดประสบการณ์เรียนรู้ โดยผลลัพธ์ นักเรียนได้เรียนรู้ตรงตามโครงสร้างหลักสูตรที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพตามข้อตกลงที่หวังให้เกิดขึ้นกับนักเรียน และนักเรียนร้อยละแปดสิบมีความรู้ตรงตามหลักสูตรที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลายในการบูรณาการให้สอดคล้องกับวิชาอื่นๆ ในรูปแบบประเด็นท้าทาย เรื่อง พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้และแบบฝึกเสริมทักษะเรื่องการออกแบบอินโฟกราฟิกด้วยแคนวาสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยใช้รูปแบบการสอน เจ โมเดล โดยแผนการจัดการประสบการณ์มีองค์ประกอบครบถ้วนตามแบบที่สถานศึกษากำหนด สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้สื่อและนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการใช้แผนควบคู่ในหน่วยการเรียนรู้วิเคราะห์สภาพปัญหาผู้เรียน บันทึกกิจกรรมหลังสอน และนำมาปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมสิ่งอำนวยความสะดวกจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม ที่ส่งเสริม สนับสนุน และช่วยเหลือผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขและเป็นผู้เสริมแรง ชี้แนะแนวทางให้ผู้เรียนศึกษาแสวงหาความรู้ คิดวิเคราะห์ ปฏิบัติ และค้นพบคำตอบด้วยตนเอง ด้านระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยรับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสี่ โดยรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ มีโครงการและจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน พร้อมทั้งส่งเสริมป้องกันและแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาให้สอดคล้องและเหมาะสมกับตัวผู้เรียน ด้านการปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา ข้าพเจ้าพร้อมทั้งคณะครูผู้บริหารในสถานศึกษาร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการพัฒนารูปแบบหรือแนวทางการดำเนินงานให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและเป็นแบบอย่างที่ดี ได้แก่ ตำแหน่งพัสดุ งานด้านวิชาการงานการศึกษาพิเศษเรียนรวม งานประชาสัมพันธ์สื่อและเทคโนโลยี ตลอดจนถึงการทำหน้าที่เลขางานบริหารทั่วไป ซึ่งมีขอบข่ายงานที่ครอบคลุมการทำงานของโรงเรียน ผู้รับผิดชอบการพัฒนาหลักสูตรการศึกษารายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ผู้รับผิดชอบโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานวิชาการและงานอื่นๆในสถานศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีกระบวนการพัฒนาสมรรถนะของครูรายบุคคล โดยมีแผนการพัฒนาตนเองและดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงานความต้องการจำเป็นองค์ความรู้ใหม่ หรือตามนโยบายหรือแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษาหรือส่วนราชการต้นสังกัด โดยนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษา ระดับเครือข่าย ระดับชาติ และแสดงบทบาท มีการประมวลความรู้เกี่ยวกับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียนและเป็นแบบอย่างที่ดี การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้ทำการสอนตามตารางสอน รวมจำนวน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สิบเอ็ด ชั่วโมง รายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมเทคโนโลยี จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รายวิชางานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ กิจกรรมแนะแนวและชุมนุมคอมพิวเตอร์จำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านการยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย ข้าพเจ้าส่งเสริม สนับสนุนและพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของประเทศชาติ ได้แก่การรักษาผลประโยชน์และชื่อเสียงของประเทศชาติ การปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา การเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าพึงปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม ได้แก่ประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง มีความเสียสละ และมีจิตสาธารณะในการปฏิบัติหน้าที่เพื่ออำนวยประโยชน์สุขแก่ประชาชนรวมทั้งไม่กระทำการอันมีลักษณะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ทับซ้อน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าพึงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าพึงวางตัวเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ ในการดำรงตนและการดำเนินชีวิต ด้วยการรักษาเกียรติศักดิ์ของความเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ดำรงตนเป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดีโดยน้อมนำพระบรมราโชวาท หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักคำสอนทางศาสนา จรรยาบรรณวิชาชีพ มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลังตลอดจนพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ประเมินด้วยไมตรีอันดีงาม ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากการมุ่งมั่นในการพัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอนจะช่วยให้เกิดผลอันดีต่อผู้เรียนและช่วยส่งเสริม เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและเป็นกำลังในการพัฒนาการศึกษาต่อไป ขอได้รับความขอบคุณ